เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยทำเลดีบรรยากาศดีด้วยครับหลังนี้เป็นแปลงมุมด้วย กับราคาเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นเองแปลงมุมราคาสุดคุ้มครับเจ้าของบอกว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับในย่านนี้ แล้วก็น้ำไม่ท่วมเลยครับบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมอยู่แบบสบายใจได้ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับฟรีค่าจดจำนองฟรีค่าประเมินและยังมีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นอีก2เครื่องมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพร้อม ลงหินเกล็ดให้รอบบ้านเลยนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ให้พร้อมเลย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับตัวบ้านสภาพดีครับปูกระเบื้องภายในให้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะปูครับกำลังจะปูให้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปูครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย พื้นที่ 66.7 ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 137 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ แต่ละห้องสะอาดสภาพดีครับแล้วในตัวบ้านเดี๋ยวเจ้าของจะปูกระเบื้องให้ครับแปลงนี้อยู่ หลังอบต.ร้องวัวแดงครับสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูก่อนได้ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ